สวัสดีครับ นี่นะครับ เราจะมารีวิวนะครับ ถุงมือสปาแมวนะครับผม นะครับ อันนี้น้องโควิดนะครับ โควิด นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเบจะแท็กคนขายให้นะครับผมโอ้ยวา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 ยเป็นถุงมือเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะสปาแมวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะที่รักอันนี้นะ นี่นะครับ ส่วนผสมจากธรรมชาติ นะครับ แมวสามารถเลียได้นะครับวันนี้ <laughs> นะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแมวนะครับ รูปแบบถุงมือจะเป็นเกี่ยวกับการนวดนะครับ นวดผ่อนคลายให้แมว ไม่ต้องนวดตรงนี้มันหรือเปล่าใช่ปะ อุ้ยกัดเลย นะ ช่วย คลายขนนะครับ ให้แมวนะครับ ลดการหลุดร่วงของขนแมวนะครับ เป็นทรีทเมนต์นะครับ อืม ไอวีเต้าวีด วี นี่นะครับ เดี๋ยวไปแท็กให้นะ